ในวันที่16ตุลาคม2005อยู่ที่สำนักง,งานนายกรัฐมนตรีท่านสอนใส่4พันดอนนายกรัฐมนตรีแห่งโสงปปลาวพร้อมด้วยภรรญาและคณะได้ต้อนรับท่านอนุทินสารวินกุลนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทยพร้อมด้วยภรรญาและคณะในโอกาสเดินทางมาเยี่ยมยามโสปปาวอย่างเป็นทางการในการพบปะครั้งนี้สองฝ่ายได้ลงเลิกปรึกษาหรือการผ่อนผันห่วมมือในด้ดนต่างๆ เป็นต้นการห่วมมือด้านการเมืองและขวอมั่นคงมการปักปั้นทายแดนการหุวมมือรักษาวามสงบเียบ้อยตามบริเวณทายแดนสองประเทศการหุวมมือด้านแห่งงานการหุวมมือป้าปามซ่อกโกงทางออนไลน์การห่วมมือในการป้องกันมอกควันการหุวมมือทางด้านเศรษฐกิจการค้าการพัฒนาพื้นฐานโครงร่างการหุวมมือด้านพลังงานการท่องเที่ยวการหุวมมือด้านการพัฒนาก็คือการเป็นคู่ห่วมยุทธศาสตร์ เพื่อการเจริญเติบโตรวมทั้งการจัดบรรดากิจกรรมเฉลิมฉลองวันสร้างตั้งสายวันการทูตลาวไทยที่มีผลสําเร็จและอื่นๆนอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายยังได้ปรึกษาหรือเกี่ยวกับพิธีการเปิดนําใสขวดมิตรภาพลาวไทยแห่งที่ห้าบริครรมใสบึงการในไทยปีนี้และการเยี่ยมยามรัฐกิจที่โสมป,ปลาของพระมุขรัฐในโอกาสที่เหมาะสมและอื่นๆในโอกาสเยี่ยมยามครั้งนี้รัฐบาลไทย ได้ให้การช่วยเหลือแก้สบปปลาจำนวนซี่โครงการคือ 1. โครงการเสริมขยายยกระดับการห่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านในการสกัดกั้นยาเสพติดและทำลายเครื่อข่ายการค้ายาเสพติดระวห่างประเทศมูลค่า10.5ล้านบาท 2. การมอบวัตถุอุปกรณ์สำหรับการเรียนการสอนให้แก่วิทยาลัยเทคนิควิสาชีพสวัสดเขตภายใต้โครงการสร้างทักษะแห่งงานวิสาซีบสปปลว รวมมูลค่า1,495,930บาท 3. การมอบเซรุ่มแก้พิษงูให้แก้ห้องโมบเมืองพลหงแขวงเมียงจันในมูลค่า8 7 5 0 0 0บาท 4. การให้ขมซื้อเหลือทางด้านวิาการแก่ศปปลาวสำหรับเวียกออกแบบรายละเอียดโครงการพัฒนาระบบน้ำประปาในระยะที่สองศปปลลาวมูลค่า30ล้านบาทนอกจากนี้มีการแลกเปลี่ยนเอกสารจำนวนหนึ่งฉบับคือ การเลกเปลี่ยนบทบันทึกของเข้าใจะหะบางธนาคารเพื่อการส่งออกและการนำเข้าแห่งประเทศไทยกับธนาคารส่งเสริมกิจกรรมจำกัดหลังจากนั้นท่านอนุทินสานวิลกุลก็ได้เข้าเยี่ยมคำนับประธานประเทศอยู่ที่หอคำที่ทำเนียบประธานประเทศพระนาธานทองหลุนศรีสุริยประธานประเทศได้ให้การต้อนรับการเยี่ยมคำนับของท่านอนุทินสานวิลกุลนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทยพร้อมด้วยคณะ ในโอกาสเดินทางมาเยี่ยมยามศสปปลปาล่ย่างเป็นทางการในโอกาสนี้พระนรทานทองลุนสิสุริตได้แสดงความยินดีต้อนรับอันอบอุ่นและแสดงความสมเสริญต่อท่านอรทินสารวิลกุลที่ได้รับเลือกตั้งให้ดํารงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีไทยคนที่32พร้อมทางตีราคาสูงต่อการเดินทางเยี่ยมยามศสปปะปะลาล่ย่างเป็นทางการเป็นประเทศทอเมิกในครั้งนี้และได้แสดงความสมเสริญต่อผลสาเร็จการพบปะสองฝ่ายยางเป็นทางการ ระหว่างสองนายกรัฐมนตรีลาวและไทยซึ่งได้ห่วมกันตีราคาคืนเกี่ยวกับการร่วมมือสองฝ่ายในย่พานมาการร่วมมือในตนาเพื่อฮัดแน่นและเสริมขยายสายพ,พันมิตรภาพและการร่วมมืออันดีงามฐานบ้านใกล้เคือนเคียงที่ดีและมีมาเตโดนานของสองประเทศก็คือการเป็นคู่ห่วมยุทธศาสตร์เพื่อการเจริญเติบโตและการพัฒนาแบบยืนยงพระนท่านทองหลุนสิสริฤทธิ์ได้ฝากความยืดหยามถามข้าวไปยังเจ้าชีวิตไทย และพะลาชินีรวมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์พร้อมทั้งสแสดงความขอบใจต่อการสนับสนุนและการช่วยเหลืออันล้ำค่าของรัฐบาลและประส,ะส่วนไทยตลอดมาซึ่งได้ประกอบส่วนอันสําคัญเข้าในการสร้างสาพัฒนาและสร้างความเข้มแข็งให้แก่สปปร,ปราวสองฝ่ายได้เล็กเป็นความคิดเห็นนำก,นการเกี่ยวกับการผูกพันห่้มมือต่างๆในระยะผ่านมาเป็นต้นการห่วมมือทางด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวการเชื่อมโยง,งเชื่อมจอด การสำรวจและปักปันหมายเขตแดนพระนรททัทงลุนสิสุริตยังได้เน้นนักให้รัฐบาลสองประเทศซืบต่อซอุกยุ่งกันจะตั้งปฏิบัติบรรดาโครงการที่ส่อยไฟ้ลงน้มห่วมกันให้ปรากฏผลเป็นหุปธรรมในขณะเดียวกันท่านอนุษหินสารวิลกุลได้แสดงความขอบใจต่อการต้อนรับอ,น,อ,อนุบุนและได้แสดงความมั่นหมายว่าจะซืบต่อซุกยุนนง่งบรรดาแขแนนการที่เกี่ยวข้องของสองประเทศ จตั้งปฏิบัติบรรณาโครงการห่วมมือให้สําเร็จตามคาดหมายที่วางไว้เพื่อฮัดแน่นและเสริมขยายสายพ,พันธุ์วิทีภาพและการห่วมมืออันดีงามของสองประเทศให้แน่นแฟนยิ่งขึ้นการเยี่ยมเยามครั้งนี้ถือเป็นบัตรก้าวสาคัญของการพ,พัฒน์ห่วมมือะหะ่างลาวไทยที่มีมาย่างยาวนานซึ่งจะนําไปสู่การพัฒนาและการเติบโตย่างยั่งยืนห่วมกันในอนาคตถ้าถ้าผสมมาคลิปของเขาก็จะลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งด้านข้าง เื่อเป็นกำลังลใจกับซอกของเราและเพื่อจะบริภาษเรื่องราวดีๆแบบนี้ในคลิปต่อไปสำหรับมื้อนี้สบายดี